สวัสดีครับ ผม Yut Kn นะครับเลี้ยงปลานอกบ้านหนึ่งในทีมงาน All New Betta Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนสวยสวยนะครับผมเรากลับมาพบกันอีกแล้วครับในคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับช่อง All New Betta Team ไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วใครที่หลงเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับมีปลาสวยๆให้ชมนะครับผมนะอ่ะเจ้าตัวนี้นะครับผมจะมาเปิดประมูลนะเจ้าตัวนี้นะครับสายเลือดก็จะเป็น Star Tail มุกทองนะครับตีกับ Multicolor มุกทองนั่นเองตัวนี้เป็นชั้นเอาอยู่นะครับนะยังไม่ได้ขึ้น F นะครับ มาดูที่ลักษณะตัวปลากันครับเนื้อแดงฉ่ำๆแบบนี้นะครับขนาด body ยาวใหญ่สวยเลยนะครับ 1.4 ค่อนเป็น 1.5 นะครับ body ยาวใหญ่นะอย่างที่บอกนะครับหน้าปลาโค้งสวยนะครับเป็นลูกกระสุนเลยนะครับกระโดงฐานกว้างยกสูงนะครับสวยงามมากก้านหางกลางตึงนะครับแตกสีทุกช่อนะครับผมชายน้ำคมนะครับ แต่มันจะมีตำหนิที่ตะเกียบนะครับอีกด้านหนึ่งเห็นไหมครับมันจะแตกเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยเล็กน้อยจริงๆนะครับเป็นปลายนะครับเล็กน้อยนะเท่านั้นเองนะครับมีตำหนิแค่ตะเกียบนะครับ ส่วนอื่นนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมมุกจะเดินเป็นมุกไว้เป็นที่น้ำเดินเกตนะครับมุกเดินเกตนะ เจ้าตัวนี้นะครับ อ่ะ สังเกตดูที่ตัวปลาดีๆนะครับดูที่เครื่องดีๆนะครับเห็นไหมครับที่เป็น ตัวของก้านหางก้านกระโดงแล้วก็ก้านชายน้ำเห็นไหมครับมันจะเป็นน้ำหนามนะครับผมนะแล้วก็จะเป็นสีขาวแซมๆอยู่เห็นไหมครับเห็นเป็นหนามชัดเจนนะครับสวยงามมากนะครับนะตัวนี้ เด็ดเด็ดจริงๆสวยจริงๆครับเป็นหางหนามกระโดงหนามนะครับแล้วก็ชายน้ำนะครับเป็นหนามด้วยเห็นไหมครับสวยมากนะครับผมอ่ะ ตัวนี้นะครับผมจะมาเปิดประมูลนะครับที่100บาทนะครับผมบิดเท่าไหร่ก็ได้นะครับลงท้ายด้วย0นะครับสแลชตามด้วยชื่อ Facebook นะครับหากท่านแชร์ไปยัง Facebook เปิดเป็นหน้าสาธารณะเดี๋ยวผมแถมตัวเมียที่เป็น Galaxy นะครับมุกทองที่อยู่ด้านหลังไปให้นะครับตัวข้างหลังจะเป็นเนื้อส้มนะแล้วก็มีจุดด่างเป็นเขียวขี้ม้านะครับคล้ายๆกับตัวหน้านี่เลยนะครับที่เป็นด่างเขียวขี้ม้าเหมือนกันนะครับผมนะ เจ้าตัวนี้นะครับผมจะปิดประมูลนะครับวันที่28นะครับตุลาคมเวลา 20:45 น.นะครับจำให้แม่นนะครับ 20:45 น.นะครับมีต่อเนื่อง3นาทีนะครับจนกว่าราคาจะนิ่งนะครับผมอ่ะ มาเล่ากันต่อ ทำไมผมถึงต้องให้ตัวของ Galaxy มุกทองเอาไปเข้ากับตัวนี้นะครับผมเพราะว่า ตะเกียบนะครับคอกนี้มันจะมีแตกนะครับที่เป็นฝอยอย่างนั้นนะครับเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นตะเกียบไม่ค่อยโดนใจผมเท่าไหร่นะครับแต่ส่วนอื่นสวยงามมากนะครับไม่ว่าจะเป็นชายน้ำ หางและก็กระโดงนะครับสวยนะครับนะแค่เอานะครับ Galaxy มุกทองไปแก้ตรงตะเกียบเท่านั้นเองนะครับผมแล้วที่สำคัญ Star Tail มุกทองตัวนี้ที่มีเลือด multicolor นะครับสามารถเอาไปเข้ากับตัวของ multicolor มุกทองได้เลยถ้าใครมีนะครับเอาไปเข้าได้เลยนะก็จะเป็นเลือด 75 ทันทีนะครับแล้วก็จะเป็น Star Tail มุกทอง 25% นะครับผมนะเอาไปเข้าได้เลยนะครับแต่ไม่แนะนำให้เอาไปเข้ากับตัวของ Star Tail มุกทองอีกทีนะครับเพราะว่าเลือด Star Tail มันค่อนข้างเข้มข้นอยู่แล้วนะครับผมจึงแถมตัวเมียที่เป็น Galaxy มุกทองไปให้นะครับเพื่อ ลดความเข้มข้นของ Star Tail มุกทองนะครับแต่ชั้นลูกก็จะได้ แบบนี้เหมือนเดิมครับจะมี Star Tail มุกทองออกมานะครับผมเผลอๆก็มี Multicolor ออกมาด้วยนะครับและนี่เป็นตัวเมียนะครับที่ผมแถมไปให้นะเป็น Galaxy มุกทองนะสังเกตนะครับจะเป็นเนื้อส้มแล้วก็จะมีด่างที่เป็นเขียวขี้ม้านะครับนะ ลองเอาไปทำกันดูนะครับตัวเมียสวยนะครับทรงสวยเลยนะครับตะเกียบเดี่ยวสองข้างนะ เพื่อเอาไปแก้ตะเกียบนั่นเองนะครับผมนะใช้น้ำคมก้านหางเปิดนะครับสวยงามมากตัวนี้นะครับลองเอาไปทำกันดูนะครับยังไงก็นะครับฝากกดติดตามช่อง ALL NEW BETTA TEAM ไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับใครที่หลงเข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับยังไงก็พบกันในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย